สวัสดีครับ ขออนุญาตเปิด เหรียญพระครูวุฒิสารโสภิต หลวงพ่อสุนทรมีบุญมาก วัดบางบัว กรุงเทพ เหรียญนี้สร้างพระยืน ถวายบำเพ็ญ ปี 2515 19 พฤษภาคม ปี 2515 เหรียญนี้สร้างอนุสรณ์วางศิลาฤกษ์พระอุโบสถ วัดบางบัว 25 กุมภาพันธ์ ปี 2516 เหรียญหลวงพ่อสุนทรมีบุญมากเป็นเกจิยุคเก่า เหรียญปี 15 กับปี 16 เปิดเหรียญละ 300 เหมา 2 เหรียญ เอา 500 รวมส่งให้ครับ รับประกันแท้ท่านสนิทกับหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อทิม วัดช้างให้ หลวงพ่อเงินวัดดอนเนหอม เหรียญท่านสร้างรุ่นแรกปี 2505 เป็นเกจิยุคเก่า เหรียญนี้ทันท่าน ท่านมรณภาพปี 2525 เปิดเหรียญละ 300 2 เหรียญเอา 500 รวมส่งครับ ขอบคุณมากครับ